สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน มาพบกับบ่าวชาตรีคือเก่า มื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาทุกคนมาเลาะเยาวราชเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงวะ 4 โมงแลงพอดีนะทุกคน ก็สิพาทุกคนเลาะถนนเยาวราชนะทุกคน ไปลุย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวชาตรีด้วยทุกคน ก็นั่งรถมาเพื่อสิฮอดเนาะ ก็บักโดนๆ เติบเลยทุกคน ก็สิเลตโกแล้วได้บัดทีนี้ แฮ่ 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 ไปแล้วนะจ๊ะ ถนนก็สิประมาณนี้แหละทุกคน นี่คือถนนเยาวราชนะทุกคน นี่ถนนเยาวราช ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เพิ่งมาเห็นถนนเยาวราชครั้งแรกนะ
มาเลยครับพี่ ชิมก่อนได้นะครับ
ครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับพี่ ชิมก่อนได้นะ
รู้สึกว่าร้านแถวนี้นะมีแต่เจ้าดังๆ เลยนะทุกคน ที่แบบว่า นี่นะทุกคน มีแต่เจ้าดังๆ นะ กลางคืน กลางคืนคนแฮ่งสิหลายกว่านี้ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเยาวราชมันเป็นถนนที่คนมักเที่ยวกลางคืนนะทุกคน นี่เลย เสียงเตือนอีหยังวะ คนโคตรหลาย ไป ย่างมานำกันทุกคน
ถ้าบนรถมีแถวเดียว มีแพ็คเดียว เอามา ถ้าบนรถมีสองแพ็ค สามแพ็ค
นี่เลยทุกคน เยาวราช โอ้ เป็นแบบว่าจุดที่เขาแบบว่ามักถ่ายรูปกันนี่ ช่วงนี้แหละ กล้องบ่าวชาตรีมันบ่ตัดแสงนะทุกคน มันเลยบ่ชัดเจนนะ ก็คือแสง อาทิตย์มันส่องไปทางนั้นนะทุกคนถ้าเฮาสิถ่ายหันหน้ากล้องมาสิมันก็เลยสวนเลนนะ นี่เลย เยาวราชเลยโอ้ ตื่นเต้นเลยทุกคน เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มา ของกินเพียบ ก็มันเป็นจุดแบบว่า คนเที่ยวกลางคืนต้องมากันนะทุกคน บอสติก็อยากอยู่แบบมืดๆค่ำๆกว่านี้อยู่ แต่ว่าบอสติก็อยู่ไกลจังซี่นะบอสติต้องได้ขี่รถกลับเมื่ออีกเพื่อสิฮอดจังซี่ ทุกคนก็ย่างเอาไปผูกก็ได้ นี่เลยทุกคน โอ้มีแต่ของกินนะ เนี่ย ในซอกในซอย ของกินเพียบ อยากมีแบบว่าคนถือกล่องไข่ตอนนี้นะ แล้วก็ย่างหาเรากินนะ ไป ย่างอยู่นอก นี่คือเยาวราช อ๋อร้านนี้ เลิกร้านนี้ไหมทุกคน คนเที่ยว พาทุกคนย่างไปยาวๆเลยเนาะทุกคน นี่เลยทุกคนเครื่องดองหอยดอง มีครบ คือตอกซอยนี่ ของกินโคตรหลาย โคตรหลายเลยไปทุกคนเดินย่างไปพุ่น ใช่เบิ่ง นี่เลย มีแต่ของกิน ของกินล้วนๆ ของกิน นี่ก็ของกิน นี่ก็ของกิน อ๋อ มีแต่ของกิน เนี่ย กุ้งแม่น้ำนะโตห้าวยัง ตบไงเลยกุ้งแม่น้ำนะ โอ้ ตัว เข้าไปเนี่ยของกินแบบเพียบเลย โอเคทุกคนย่างกลับขึ้น ย่างกลับขึ้นปะ เดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวบ่เป็นหยังดอกอันนี้ก็ให้ทุกคนเบิ่งแบบ ไปคร่าวๆก่อนนะทุกคนแต่อยากให้ทุกคนมาลองเที่ยวเบิ่งเพราะว่าเขากำลังเริ่มเปิดร้านขายของกันนะทุกคนก็สิประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนของขายยาวเหยียดเลยนะทั้งสองฝั่งทางฝั่งหนึ่งก็ยาวฝั่งนี้ก็ยาวเลยเต็มไปหมดเลยคน คือต้องบอกไว้ก่อนคลิปนี้ บ่ได้มาเลาะกินนะทุกคน มาเลาะถ่ายทุกคนเบิ่งบรรยากาศเยาวราชนะทุกคน ก็อีกอย่างก็เป็นอย่างที่แบบว่าบาซาตีอยากเห็นเองจังซี่นะ อยากเห็นเยาวราชนี่นะทุกคน ก็ โคตรเลยโคตรสุดเห็นแต่ในแบบว่าโซเชียลเขาจังซี่นะ อยากมากลางคืนเลยตอนนี้นะ แต่ก็ กลับดึกบ่ได้นะทุกคน อยู่ไกลหลายสินะ พูดแต่ว่าของกินหลายขนาดเลย สุดติ่งกระดิ่งแมวเรื่องของกินเนี่ยจัดเต็มเพียบเลย คนเพียบเลยทุกคนโอ้ ห่างทองใบทุกคน อันนี้ก็คือบ่าวซาตีขามมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคน ขามมาอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยบ่าวซาตียังเลาะฝั่งนั้นนะ แล้วทีนี้ ก็เลย มาอีกฝั่งหนึ่ง ตามตอกตามซอยเลยมีแต่ของกินของขายแบบเพียบเลย นี่เลยทุกคน เยาวราช โคตรตึงเลยนะ เลาะมื้อนี้พาทุกคนเลาะเด้อทุกคน
เพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ เข้าแต่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ขอเชิญนะครับ
นี่คือเยาวราชนะทุกคน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะทุกคน บ่าวชาตรีก็สิขอลาทุกคนเมือก่อนบัดทีนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีเนาะทุกคน ก็ครั้งแรกของบ่าวชาตรีบ่าวลาวเนาะทุกคน ซึ่งแบบว่ามาเห็นเยาวราชครั้งแรกในชีวิตของบ่าวชาตรีเลยก็ว่าได้เนาะ จะโคตรแบบ Amazing เลยนะ แบบว่าเมืองไทยบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยประมาณนี้แหละนะ แบบมันอธิบายบ่ถืกอะทุกคน มันเป็นครั้งแรกของเฮาอะ ที่เห็นแต่ในโซเชียลว่าเยาวราช เยาวราช เฮาบ่ทันได้มาเห็นตัวจริงจักเทื่อหยังซี้นะ โคตรแบบ โอเค สุดแหละ ถึงโควิดมารอบนี้ก็บ่เสียดายแล้ว เพราะว่ายังได้มาเห็นแล้วเนาะทุกคน ก็จะได้ก็ขอบใจทางพี่น้องฝั่งไทยที่เบิ่งคลิปนี้เนาะทุกคน ขอบใจหลายๆ ขอบใจพี่น้องทางฝั่งลาว และขอบใจสุผู้สุคนที่ติดตามคลิปนี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจเบิดสุคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย